สุรีรัตน์ฟาร์ม ฟาร์มต้นแบบด้านการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ โดยมีคุณลุงประยูร หงส์รัตน์ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย ประจำปีพุทธศักราช 2551 เป็นผู้ริเริ่มการเลี้ยงกุ้งกุลาดำแบบพัฒนา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 จากเนื้อที่เพียง 30 ไร่ พัฒนาเรื่อยมา จนปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า 1,400 ไร่ และได้พัฒนาระบบการเลี้ยงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือ ระบบการเลี้ยงแบบกุ้งอินทรีย์ ปราศจากสารเคมีตลอดสายการผลิต
นี่เนี่ยมันต้องพอดีความพอเพียงเนี่ยคือความพอดี ไม่เขาไม่ได้ทำทฤษฎีองค์นั่นไม่ได้ว่าทฤษฎีพอมีพอกินก็ไม่ได้ว่างั้นนะทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงอ่ะคำว่าพอเพียงกับพอมีพอกินอ่ะมันไม่เหมือนกัน
<chuckles>
พอมีพอกินอีกเรื่องนึงพอเพียงอีกเรื่องนึง พอเพียงแต่ความสามารถของเราเรามีเงินเยอะเราก็ลงทุนได้เยอะ พอดีของเราเราอาจจะกู้กันบ้างแต่มันไม่เกินความสามารถของเราก็ถือว่าเป็นพอเพียง
อื
ใช่ไหม
มโอเคเข้าใจ
ทำใหญ่ขนาดไหนก็ได้ทำอุตสาหกรรมใหญ่ก็ได้เป็นพอเพียงแต่เรา ถึงจะกู้กันมาลงทุนแต่มันอยู่ในขอบเขตที่เราทำได้ก็ถือว่าพอเพียง
ปัจจุบันคุณลุงประยูรมีความสุขกับอาชีพการเลี้ยงกุ้งกุลาดำของตนเอง การเลี้ยงกุ้งของคุณลุงนั้นประสบความสำเร็จจนสามารถส่งออกและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แต่ธุรกิจมูลค่าหลายสิบล้านบาทกลับไม่เคยเบียดเบียนและทำลายสิ่งแวดล้อมเลย พร้อมทั้งยังนำหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องความพอเพียงมาเป็นสิ่งย้ำเตือนให้มีสติในการดำรงชีวิตตราบจนทุกวันนี้
บางคนเห็นว่าผมพอเพียงนะผมขับรถคัน6-7 ล้านใช่ผมมีตังค์อะผมทำอย่างนี้ผมมีตังค์ผมก็ซื้อได้ไม่เดือดร้อนไง
ไม่เกินตัวในสิ่งที่ตัวเองมี
ใช่มันไม่เดือดร้อนเราอย่างดร.สุเมธอ่ะ
ใช่
ท่านก็เป็นคนของในหลวงใช่ไหม
ค่ะ
ท่านก็ขับเฟอร์รารี่เขาก็ว่าเขาไม่เดือดร้อน
ก็คือคนตีคำว่าพอเพียงผิดใช่ไหม
<laughs> เขาไม่เดือดร้อน ผิดใช่มันไม่ได้ทำไม่ใช่พอมีพอกิน ในทีวีมันชอบออกว่าผิดพอมีพอกิน มันถ้ามีพอกินมันไม่ใช่ แล้วก็ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงก็รูปแบบว่าเอาคนปลูกข้าวทำนาไปให้ดูอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆผมผสมผสานอันนั้นก็ส่วนหนึ่งใช่สำหรับคนกลุ่มหนึ่งแต่หลายๆกลุ่มไม่เคยมาโชว์ในทีวีว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันยังไง
มันมีหลายด้าน
คุณอาจจะทำใหญ่ยังไงก็ได้ เป็นลูกบริษัทส่งออกใหญ่โตก็ได้แต่มันพอเพียงกับความสามารถของเราความพอเพียงกับความรู้ความสามารถ กับทรัพย์
อย่างเฮียก็ค่อยๆขย
และบุคลากรเราพอเพียงก็โอเคทำได้
อ๋อ